ค่ะ เพื่อนๆจ้า Kru Jai พามาเที่ยว น้ำพุร้อนค่ะ บรรยากาศสวยมาก เขียวขจี โขดหินภูเขาไฟ Kru Jai เดินก็จะ ตึ้งตังตึ้งตังหน่อยค่ะเพื่อนๆ นี่คือบริเวณรอบๆค่ะ นี่สวยมากอ่ะ โขดหินสวยมากค่ะ นี่ก็เป็นสะพาน สะพานเดินไปนะคะ สะพานรัก เนี่ยค่ะ ช้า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  โขดหินสวยๆค่ะ สวยๆ
ไหนเอาดอกต้นไม้ข้างบนเลยเหรอ
ไม่แช่เหรอ อันนี้ไม่ไม่ใช่แช่ตรงนี้เหรอ
แค่นี้แหละ
เหรอ
แต่มันร้อนเนี่ยว่ะพี่
ตรงนี้มันร้อนมาไปแช่ปุ้นนะ
เนี่ยค่ะ
เหมือนนั่นอันอย่างก็
บ่อแช่เท้าฟรีตรงนี้
แช่เท้า
ฟรีค่ะ ฟรี ของฟรีมีจริง
พอเนี้ย
ของฟรีมีจริง สวยๆค่ะ อันนี้อันนี้อยู่เชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่ เชียงใหม่ไทยแลนด์ สวยค่ะ สวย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 
ไปก่อน
จะพลาดนะคะ
นี่ค่ะ
เราก็ชอบ อันนี้เส้นทางธรรมชาติ
เส้นทางธรรมชาติ เดินไป เดินไปแช่เท้าที่น้ำพุ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ลูกอะไรเนี่ย
อะไรนะคะ
คุณครูลูกอะไรเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเนี่ย
ลูกมันเม็ดมะม่วงมาใจตีไม้เรื่อย
เหรอ
เรื่อยตามกำแพงต้องเจ็ดกำแพง
ไม่ใช่ทำไมเป็นต้นอย่างนี้
ไป
เตียนเธอเตียนเตียนจะต่อย
แตนแตนแตน
เตียน
ไหนแต่
ลังเตียน เนี่ยมันลังเตียนไม่ใช่ไม่ใช่คุณครู
ไม่ใช่เหรอที่มันต้นต้นมันจุกอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เม็ดมะม่วงนะ
ย้อนยุค
เอามาหนังโคตีนเถอะ
อุดใส่ไทยกับใบไม้แปลกๆขึ้นเลยเขาหูจ้าไหนเนี่ย
โคหินอันแสนน่ารัก นางยักษ์นั่งโคตร
ไหน
น้ำพุร้อนฝางฮัลโหลเออ
นี่ ได้ไหมคะ
เป็นเงือก
ได้ได้เลย
โอ้ย อุ้ยนี่
สวยเลยแหละ
นี่เห็นไหม
โอ้สวยสวยสวย
นี่คือแม่จุลศิก
นี่คือช้างเผือก
หัวเราะดังแบบ
เอาเลยนะมันกลางเต็นท์นอนกัน
โอ้คนมากางเต็นท์อะไรจะเหมาะเนาะ
นี่คือแม่ของจุลศิก
อันนี้คือบริเวณกลางเต็นท์เหรอ อ๋อนั่นๆไงเขากางเต็นท์กัน
ไปเดียวล่ะ
มีที่กางเต็นท์ด้วยค่ะ
ไหนมาไทยเพื่อนอ่ะ
แต่ว่าก้อนหินเหมือนกวางบกบกบกนี่นะ
มีที่กางเต็นท์ด้วย
มันมันหินภูเขาไฟไงมันเบานะ
อันนี้ก็จะเป็น
แต่แต่มันมีรูพรุน
หิน
อันนี้คือหิน
ข้างในเพราะมันเป็นลาวาตอนที่
เตียวหากันใหญ่
แข็งตัว
แข็งตัวแล้ว
กันแล้วเออใช่
ไปตรงไหน
เออทำไมครูฉลาดจัง
ไปแล้วมันจะมี ใช่แล้วเนี่ยหินภูเขาไฟเนี่ย
เอ้า เขา
หินอัคนีหินอัคนี
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยสวยมากครูขาไม่มานี่เสียดายมากเลย
เดี๋ยวก่อน
อันนี้
ค่ะสวยค่ะเหมือนดอยนางนอนเลย
เป็นหินค่ะ เพื่อนบอกว่าเออหินนี้จะเบาค่ะเพราะว่า
ตัวเองจะเอาขาอย่างนั้นไม่สวยไม่สวยเอาใหม่
ผ่าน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 อันภูเขาไฟเป็นลาวามาก่อนว่างั้น
เออเออหนึ่งสองสามเอาแขนมาข้างสองข้างเลยพี่ขา
เออจริงด้วย
เออ ไปเอาจะเตียวตรงไหน
สวยอยู่
ใจคุณนุ้ยไปอย่าพายเดียว มีเจ้าของหรือยัง แม่ไปนี่
ตรงโน้นคือน้ำพุร้อนนะคะ ที่ควันขึ้นนะคะ
อ่ะตัวท้าย ฮะ
เนี่ยค่ะเพื่อนๆ บ่อต้มไข่อุณหภูมิ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็น เป็นที่ต้มไข่ค่ะ เนี่ยค่ะ เราเอาไข่ใส่ตรงในเนี้ย แล้วเราก็ต้มลงไปอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ บ่อต้มไข่ค่ะ เพื่อนเรียกแล้ว <laughs> Kru Jai ช้า ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือบริเวณ น้ำพุร้อนนะคะ น้ำพุร้อน ใครก็นั่งอยู่ตรงข้างหน้าที่แช่เท้าฟรีอะค่ะ แต่ตรงนี้จะร้อนหน่อยก็เลยยังไม่แช่ Kru Jai จะไปแช่ตรงนี้ นะคะเพื่อนๆ บริเวณน้ำพุร้อน ก็จะเป็นโขดหิน หินนี้จะแปลกนะคะ เวลาเรานั่นจะเป็นเบาๆเคาะดูอะค่ะ เป็นโปร่งข้างข้างใน เนี่ยค่ะ ทางที่ ทางที่เดินก็เป็นสะพานหิน สวยๆ สวยๆค่ะ สะพานหิน สะพานหินสวยมาก ว้าว สวยสวยสวย นี่ก็เพื่อนๆค่ะ
สปาไทยแลนด์
เพื่อนๆสปาไทยแลนด์ hot spring
แล้ว
นาน hot spring เราไปนั่งทางโน้นดีกว่ามั้ย
จะต้องอ้อมไปโน่นใจอ้อมไหม
ฮะ
นี่อ้อมให้พี่ใจอ้อมให้
ด้านนี้ก็ได้
อ้อมไหม ขายาวหนังไหนก็ได้เฮ้ย
เนาะ
ถ้าคนขาสั้นนี่ต้องซ่อมมุม
ข้างนี้ก็ได้
ต้องหาหาที่มันแต่นี้หน่อย
เออตรงนั้นก็ได้
ต้องดึงดึงเนาะถ้าดิ้นแล้วห่อน
ต้องอยู่นิ่งๆถ้านิ่งๆแล้วจะสบายสบายบ่ได้
แม่นแม่นแม่น
ถ้าดินมาได้นี่
บ่ได้นะ
แค่ต้องเอาลงถึงน่องให้แม่
ใช่ ถ้าดิ้นแล้วผาบเลยอะ
เออ
เอามาเพ่
แต่เอาลงแต่แต่กับอันมัน
เอาลงถึงน่องเพ่
แอบแถวน้อยลำไปต้องเอาลงเนี่ยไปถึงบอก
ไปได้อะเนี่ย
แท็กเป็นตัน
มานั่งตามๆเฮ
นอนสูเออนั่งสู
อืมเออ
ตัวนั่งสูง
กัน
สั้นอย่างนะ
นั่งสูงลำไปไง
ก็ตัวมาเพ่แหละ
โอ้ร้อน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 
เออไม่ไม่ร้อน
แป๊บเดียวอยู่นิ่งๆอยู่
ฮะ
นิ่งๆแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บ
Very hot
ร้อนมาก
เดียว
ดีกะ
ร้อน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 
เออเขายังชั่วแล้วมัน
นะ
อ่า
ปรับเนาะ
อ่ะ
ใช
เราต้องเราเรา
ต้องนิ่งๆ
่
ต้องอยู่นิ่งๆเออถ้า
ด้วยนะ
ตะ
อยู่
เออ
ตะกี้ลืมบอกเขาแจฮันคอนเตอร์แล้วกับมันนี่
นิ่งๆแล้ว เออลองหน่อยเออ
เออ จะพูดเนาะ
มาค่ะพจมาน
มาเลยพจมานหาจ๋า
พจมานนั่งตรงนี้ค่ะ
มาพ่อจะมาน
มาเฮ้พจมานมานั่ง
ผู้ขาถ่ายรูปให้หนูสักใบได้ไหมหนูจะอยู่กับโมนี่
Kru Jai พามาเที่ยว มาแช่เท้าค่ะแช่เท้าน้ำพุร้อน
มานั่งมานั่งข้างนี้
ดึงขา
กับ
พี่ค่ะ
กางเกงขึ้นหน่อย
เพื่อนๆ
หนูถ่ายรูปหน่อยไม่ไม่ไม่แช่ค่ะ
นะ
ฮะ
โหแจกกันเนาะโอ้ไหนๆก็มาละ
อ๋อไม่แช่ หนูถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
จะถ่ายรูป
โอ้โอ้โอ้มัน
ต้องนิ่งๆต้องนิ่งๆเมื่อกี้แฮวก็เป็นเหมือนพี่นั่นแหละ
อะไรอะไร อย่าดิ้นอย่าดิ้น
เหรอ
อยู่นิ่งๆเลย
ต้องนิ่งไว้
โอ้
อยู่นิ่งๆอ่ะเดี๋ยว
ต้องจือไว้
หนูอย่าดิ้น
มันก็อันนี้เอง
หนูอย่าดิ้นหนูอย่าดิ้น
หนูอย่าดิ้น
หนูหนูขอถ่ายรูปหน่อยนะ
โอเคเอา
ยิ้มหน่อยค่ะ
ไหนมองกล้องหน่อย หนึ่งสองสาม ถ่ายรูปก็พจมานหน่อย เดี๋ยวท่าหนึ่งสองสาม
พจมานก็ถ่ายมาทางนี้นะ
สอง
ปุ๊บนี่ห่อนมากเลยนะ
แสดงว่าหน้ามันหน้าไม้มันมา หน้าไม้ที่มันแบบห่อนมาหาเงา
ไม่ใช่มั้งน้ำใหม่มาจากไหนทำไม
เราปรับตัวกัน
น้ำใหม่มันก็
มีแค่นี้
ตายละ
เพราะฉะนั้นไกต้องนิ่งๆ
ไล่ลบรูป
บอกมันไปที่นี่
สรุป
อย่าไปดิ้นคิงจะได้บอกห่อน
ตะกี้ตะกี้ถ้าเอาฉลอมไข่มาหนาเอาแต่
นี่ค่ะ
ลูกค้าสรุปแล้วมันเกิดจากที่ว่าดิ้นแล้วร้อน
บอปุ่น เอาแต่ดิเสร็จเขาพลิกไปได้กินไข่ลวก
พี่สายลุงแค่แช่เท้าก็ได้พี่สายลุงเอา
ใครลวก แม่น
คะ
รองเท้าออก
มันผ่อนคลายไง
ไม่ไม่พี่ไม่พี่พี่รู้ละ
มันให้เลือดลมฉูบฉีด
มันมันจะรักษานะ
รักษาร่างกาย
จริง
รักษาร่างกายรักษาหัวใจได้หมด
เธอเอาแช่
เออใช่
เวลาที่หนูเช็ดเท้าแล้วหนูใส่รองเท้ารอหนูหน่อยนะกลัวช้าบ่ได้กลัวจ้าเพิ่น
เออ
มาจ้า
เธอจะ
อืม
กระตันตึกกระหล่นตะก้นรถดะ
แต่ คนทำต้องลุยกันเนาะ ใช่แล้วใส่ลูกพูดถูกเขาต้องลุยกันเนาะว่ะ
แม่ปีสอนอีน้องนี่ก็ได้
เดี๋ยว
แหมอีน้องอีล่าลูกเก้า
ล่าหูวะ
เดี๋ยว <laughs>
ก็แล้วเหงา
ว่าดี
แล้วออกมา
ปิ๊กปิ๊กกันนะใส่ลูก
สั่งมาลูกอะไรเลย
ที่ยืนอยู่หน้าห้องนะออกมา ใส่ลูกเอาหมวกให้ฉันหน่อย
มันแล้วแล้วนะ
หมดแล้ว
แม่ตาเธอเอาไหม
แม่ตาเธอไม่เอาเหรอเอาอยู่แล้วก็ทำไม่ไปเดินไปยืนอยู่หน้าห้อง
ตอนลองว่ามันเราไปยืนหน้าห้อง
ทำอย่างมาแล้วอีก
เออมันมันว่าตัวเก่าทำตัวอย่างกับเราเสร็จเนาะเออฉันก็ว่าอย่างงี้ ทำไม่พอมันว่าตัวเก่าว่าฉันทำอย่างกับตัวฉันเสร็จเนาะเออฉันก็ว่า
เปิง
เจ๊สายรุ้ง
แล้วมันเป็นอย่างบ่รู้มันอันเป็นฟองอย่างนี่
รองเท้าสิรองเท้าสิหิ้วรองเท้าไปจ้า
นางแบบ
น้ำกะ
น้ำเนี่ยกะน้ำมันไหลลงมานี่เห็นไหม
กิติมศักดิ์
แม่น
ฉันไม่ใส่ใจ
มันลอกมาเหรอ
อย่ารักใครต้องดีกว่าเขา
อันนี้ก็อารมณ์ดี
ไม่มีแน่ เรื่องน้ำตานอง ฉันต้องเป็นสองกี้ปีใส่น้ำมานะพี่เอาน้ำไว้ไหน
อยู่อยู่
เออไอ้ไอ้เนี่ยก็
นะไว้ แดงเลย
มันมันต้องล่าอยู่ตรง
ไว้ติดโต๊ะเห็นนะ
วิโล่งจริงๆ
ไหนถึงเดี๋ยวนี้
พูดไงอยู่พูด
อ่ะอันนั้นดอกสัก
พูดอากาศที่ลานจอดรถฮะ
เตียวไปเหมือนเดิมเลยเหรอ
เพราะตะกี้เขาบอกว่าเฮ้ยรถจอดไว้ห้านบ่เฮ้ยรถ
ไป โอเคเตียวไป
พริกเดิม
อันนี้จะเป็นเชอ่า จะเป็นโซน โซนที่พักค่ะ อันนี้อันนี้โซนห้องอบ
ใช่ต้องขอไปข้างล่าง เราไปข้างล่าง
ห้องอบน้ำแร่ค่ะอันนี้จะเป็นห้องห้องค่ะ
ข้างล่างนาง โอ้
นี่จะเป็นห้องห้องนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก นี่จะเป็น ดูความสวยงาม นี่จะเป็นโซนห้องพักค่ะ คิดถึงนะ คิดถึงคนบางคน ได้พามาเที่ยวด้วย นี่ค่ะ จะเป็นหิน เป็นโขดหินสวยๆแล้วก็จะมีกลิ่นของกำมะถันขึ้นมาด้วยนะคะเพื่อนๆ สวยสวยสวย นะคะ อันนี้ก็เป็นโซนห้องพักนะคะ น่ามาพักนะคะ น่ามาพัก สวย สวยจริงๆค่ะ สวยงามจริงๆเลย นี่ก็จะเป็นสะพาน เดินได้รอบๆ อันนั้นคือพระเพื่อน <laughs> พระเพื่อน Kru Jai ค่ะ เนี่ยค่ะ สวยจริงๆนะคะ อุทยานแห่งชาติ ผ้าห่มปก ดอยผ้าห่มปก สวย ใครมีแฟนก็พาแฟนมาเที่ยว สวยมากๆ ไม่รู้เมาหัวหรือเปล่าเพื่อน นะคะ น่ารักค่ะ น่ารักสวยงาม มีดอกไม้ มีดอกไม้ หน้าห้องพักแล้ว สวยสวยสวย ชมความสวยงามค่ะเพื่อน น้ำพุร้อนฝาง Hot Spring เดินค่ะ เดินชม บริเวณน้ำพุร้อน ไปแช่มาแล้วก็โล่งๆค่ะ แช่แล้วโล่งรู้สึกสบายตัวค่ะ คือโซนที่อันตรายเข้าไปไม่ได้
หมุนมาให้อ่ะ หมุนมาให้แล้วน้องเมฆอ่ะ
สวยสวยสวย เดินออกกำลัง นะคะดูความสวยงามค่ะ ดูความเขียวขจีของแมกไม้
ชอบชอบรักษาเนาะ
ตรงโน้นตรงโน้นจะเยอะค่ะ น้ำพุร้อนฝางฮอตสปริง จ้า